โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานโปรเจกต์ Source Code นะครับ โดยในส่วนของโปรเจกต์นั้นก็จะมีเฉพาะลูกค้าหรือนักเรียนที่สมัครคอร์สออนไลน์พร้อมกับโปรเจกต์นะครับผม หลังจากที่เราดาวน์โหลดโปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่เว็บไซต์ elephantsql.com นะครับ เราจะทำการเตรียมฐานข้อมูลนิดนึงนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ ให้กดปุ่มล็อกอินนะครับ จากนั้นก็ให้เลือก instance ของเราเอง ในที่นี้จะใช้ ของผมจะเป็น iBasskung_demo ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปเตรียมข้อมูลก่อนนะ ก็คือว่า ตอนนี้ ฐานข้อมูลของแต่ละท่านอาจจะมีข้อมูลไม่เท่ากันนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ทำการล้างก่อนนะ แล้วก็ insert เข้าไปใหม่นะครับ ไปที่แท็บ browser เลยครับ จากนั้นเราจะทำการใช้คำสั่งตัว truncate table นะ เพื่อใช้สำหรับการล้างข้อมูลในตารางเนาะ ก็ ผมจะแนบไฟล์มาให้ดาวน์โหลดเลยนะพวกนี้เนาะ ตัวแรกนะจะเป็น truncate table ตัวนี้ ให้คลิกขวาเปิดด้วย Notepad ขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งสั้นๆ 2 บรรทัด copy มาเลยนะครับทั้งหมด แล้วก็นำมาวางในส่วนของ SQL query ตรงนี้ กด execute ได้เลยครับ รอสักครู่หนึ่งครับเขาจะล้างข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลในตาราง history นะครับ แล้วก็ทำการ reset ตัว auto ID นั่นเองนะตรงนี้นะครับเมื่อล้างข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ให้ทำการ refresh หน้าต่างเบราว์เซอร์นิดนึงนะครับ ลอง query ข้อมูลดูในตารางว่าข้อมูลหายไปหรือยังกดตรง table query ตัวนี้เลือก ตารางของเรานะในที่นี้คือ history จากนั้นกด execute เพื่อ select ข้อมูลดู เราจะพบว่าตอนนี้ไม่มีข้อมูลแล้วนะครับ no row return นะต่อไปให้เพิ่มข้อมูลตัวอย่างเข้าไปนะครับ ก็มาที่เหมือนเดิมนะที่ผมให้ดาวน์โหลดไปไฟล์นี้นะ insert multiple row คลิกขวาเลือก open with notepad จากนั้นก็เลือกสักชุดหนึ่งนะครับ ในที่นี้จะใช้ด้านล่างเนาะ เพราะว่าเราจะส่งตัว timestamp current timestamp ตัวนี้ไปที่ column created on ด้วยนะครับ ในส่วนชุดด้านบนเนี่ยไม่มีเพราะ ตัว column created on เขามีค่า default value ไว้แล้วนั่นเองนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของ pgadmin 4 นะตัวนี้ด้านบนนะ ด้านล่างนี่ใช้สำหรับฐานข้อมูลออนไลน์เนาะ เลือกตั้งแต่ insert into มาถึง returning ตัวนี้นะครับ คลิกขวา copy มาเลยนะครับ นำมาวางในส่วนของ หน้าต่าง SQL browser ตัวนี้นะครับ วางไปแล้วก็ทำการขยายหน้าต่างนิดนึงนะ รู้สึกว่าเรา วางหลายครั้งใช่ไหมวางครั้งเดียวนะคลิกขวา วางลงไปนะแบบนี้ คำสั่งนี้ก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลเข้าไปพร้อมกับแสดงข้อมูลออกมาตรง returning ตัวนี้เนาะ ว่ามีข้อมูลอะไรที่เพิ่มเข้าไปบ้างนะ กด execute ได้เลยตัวนี้นะครับ